มื้อนี้วันศุกร์ที่ 12 กรกฎาคม 67 นะฮะ อยู่สวนไทยนะฮะเนาะ ตอนนี้เวลา 17 นาฬิกา 5 โมงแลงพอดีพอดี คนส่งพัสดุกำลังสิมาส่งพัสดุให้ควาญช้างเนาะ นี่กำลังมา แต่เบิ่งช้างสิย่างมาเอาบาด ช้างเพิ่นสิหยิบของให้เจ้านายเพิ่นเด้ ทางหลังก็มีนักท่องเที่ยวอยู่นะ นักท่องเที่ยวก็ขี่ข้างหลัง นักท่องเที่ยวจีนเนาะครับเนาะ คือปีกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ย เดือนหน้าก็ได้ข่าวว่าจตุพร พรหมพันธุ์สิออกมาประท้วงรัฐบาลเนาะครับเนาะ ก็เอา ก็จักสิมีผลกระทบในเรื่องของงานหรือเปล่า ในเรื่องการท่องเที่ยวหรือเปล่าเนาะ ก็ถ้าเบิ่งกัน เดือนสิงหานี่ สิออกมาประท้วง โอ้ย แย่แล้วพี่น้องเอ้ย ภาระก็แฮ่งหลาย หาเงินร้อยเงินพันก็ยังลำบาก แค่หาเงินส่ำนี้เด้ บ่ได้หาเงินแสนเงินล้านคือเขาซ้ำ มาละเจ้าของสินค้า ฝนสร้างมันซาวมือเอาเจ้าของ อ๋อ อันนี้ยื่นมือไว้ ทุกเทื่อเห็นเอาช้างหยิบให้ อันนี้ช้างมันเตี้ยแน่เนาะ